ดร.กาญจนาภาสุรพันธ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปาง เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปาง วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปาง วันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยพาณิชยการอินทราชัย วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างลำปาง และวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปาง รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีสาขาการบัญชีจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปริญญาตรีบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปริญญาโทบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธประสานมิตร ปริญญาเอกการบริหารอาชีวศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ผลงานดีเด่นและรางวัลที่เคยได้รับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดีจากครุสภา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับรางวัลงานวิจัยดีเด่นจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นจากครุสภาจังหวัดลำปาง และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดีจากครุสภา ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทช ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ครูวิชราเทียนปัญญา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ สาขาวิชาการเลขานุการ เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยเก้าสิบหก บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกในวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปาง รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาการจัดการทั่วไป จากสหวิทยาลัยล้านนาวิทยาลัยครูลำปาง ผลงานดีเด่นและรางวัลที่เคยได้รับ ได้รับใบประกาศเกียรติคุณ เป็นครูดีเด่นของครุสภา อำเภอเมืองลำปาง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้รับคัดเลือกให้เป็นครูสอนดีของสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้ และคุณภาพเยาวชน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และได้รับคัดเลือกให้เป็นครูดีในโครงการ หนึ่งแสน ครูดีของครุสภา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทช ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ครูศรีมุ้ยเมืองยศ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ เกิดเมื่อวันที่ เก้า เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก ในวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี และในวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปาง รวมอายุราชการ สามสิบเอ็ด ปี ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี ศิลปประดิษฐ์ จากวิทยาลัยครูสวนดุสิต กรุงเทพมหานคร ผลงานดีเด่นและรางวัลที่เคยได้รับ การประกวดต้นเทียนพรรษา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในโครงการ เย็บร้อยค่อยจีบ ประดิษฐ์ใบตองระดับชาติครั้งที่หนึ่ง ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต การประกวดพานพุ่มเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทช ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ครูอเนกอุดแดง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สาขาวิชาวิจิตรศิลป์ เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เข้ารับราชการครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปาง รวมอายุราชการ สามสิบสอง ปี ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิตศิลปกรรมจิตรกรรม จากวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาวิทยาเขตเพาะช่าง ประวัติการแสดงผลงาน รางวัลเกียรติยศ แสดงผลงานศิลปกรรมเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ในงานกาลาดินเนอร์ ณ กรุงเทพมหานคร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แสดงผลงานศิลปกรรมเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมกับศิลปินทั่วประเทศ ในโครงการบัวบรมสมโภช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ สิบสาม เป็นวิทยากรด้านศิลปะให้แก่หน่วยงานของรัฐและเอกชนในจังหวัดลำปางและจังหวัดใกล้เคียง เป็นครูแกนนำสาขาศิลปกรรมของกรมอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม การแสดงผลงานร่วมกับชมรมครูศิลปกรรมณเซเว่นรังสรรค์กรุงเทพมหานครในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทช ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
ไกล สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างกันเพียงเอื้อมมือ
แต่การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่งไหนไหน
ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ
ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ
ไกล ขอบฟ้า กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน
ต้นไม้ ต้นนั้น จะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ ตรงนี้
ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ
ฉันจะทบท น เรื่องราวของเธอ ตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไป อย่างนี้
โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ